สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกท่านนะครับ มา Sany SY 200C ทีมงานนายกอีนะครับผม อยู่กับเดก้าตัวแรงนะครับ FXZ 240 นะครับ เอ้ยทำไม ทรงหัวเหมือนล็อกกี้เลยท่านผู้ชมเนาะใช่ไหมล็อกกี้เนาะ นะครับถ้าผิดขออภัยนะท่านผู้ชมเนี่ยทรงหัวคล้ายล็อกกี้นะครับ เจาะแข็งนะครับโอ้โห พละกำลังเครื่องยนต์4สูบจาก Mitsubishi รหัส 4M50 นะครับ มาจับคู่กับปั๊มคาวาซากิ K3V เขาเรียกเจาะอะไรนะท่านผู้ชมตับม้าใช่ไหม นะครับสีนี่มันเหมือนดินตับม้าเลยนะครับโอ้แข็งมาก เนี่ยครับมาดูกัน เล่นแข็งแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างยังขุดไหวหรือเปล่านะครับ ไปแล้วหนึ่งนะครับผม สวัสดีไปยังทีมงานทุกท่านเลยนะครับนะ ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ EXCAVATOR THAILAND ด้วยนะครับ มาปั่นแท็ก ครับ ก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube และ Facebook EXCAVATOR THAILAND ได้เลยนะครับผม นี่ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าใกล้จะเลิกงานกันหรือยัง ครับ คันนี้เป็นเดก้านะ FXZ 270 เจอแข่งก็ยังเอาได้อยู่ครับท่านผู้ชม หันไปทางไหนก็เจอได้ SY 204 ครับ มุมไกลๆนู่นนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็ SY 204 ครับท่านผู้ชม <laughs> เรียกได้ว่าครอบครัวซานี่นะครับโอ้อยู่นี่เกือบหมดแล้วครับ เสียงเล็บขูดไอหินไอไม่ใช่หินนะดินตับม้าเนาะ เสียงคึดๆเลยนะท่านผู้ชม แล้วฟันเดิมของเขาด้วยเนี่ย น่าจะแกะกล่องป้ายแดงมานะครับ ยังไม่ทันได้เปลี่ยนฟันนะครับวันนี้เป็นน่าจะเป็นฟันดูทรงแล้วเป็นฟันติดรถแน่นอนครับ ยังไม่ถึงขั้นกับต้องใช้ ฟันปีศาจนะครับ ไปอีกแล้วครับหนึ่งคัน ครับ ร้อยครับ คิวต่อไปครับฮีโน่ ใช่คิวนี้หรือเปล่านะครับหรือผมจะดูผิดอ้าว ผิดคันผิดคันท่านผู้ชม ผิดคันนะครับนึกว่าคันที่จอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นพี่หลงนะครับ FN 527นี่ครับนี่ครับผม หม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> นี่ครับท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ สุดทวีปแน่นอนครับวันนี้ ครับถ้าเดินทางไปถ่ายทำได้ ไม่ทั่วทั้งบ่อก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อยากมีเวลาให้เยอะกว่านี้จริงๆครับ เนื่องด้วยคิวงานนะครับมีคิวงานแล้วก็เวลาจำกัดจริงๆครับท่านผู้ชม ใจผมมาอยากไปทั้งบ่อครับ แต่มันโมโหลานมากครับ นี่พอหมดฝนแล้วก็ลุยกันเต็มที่ครับอัดใส่กันเต็มสูบรถวิ่งทั้งวันครับ สำหรับท่านที่ดูแล้วถูกใจนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ EXCAVATOR THAILAND กันด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับ ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ลั่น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  ลั่นครับลั่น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  ไปแล้วครับ เมี่ยวเมี่ยวก๋วยต่อหม้อก๋วยเตี๋ยว นี่ เลื่อนรถนะครับ